พูดว่าปล่อยสัญญาณแล้ว
โท
ตายแล้ว
เสียงพวกเรา
อันนี้เป็นไลฟ์แรกของวันนะคะ เรียว ด้วย
มายัง test ฮัลโหล
วันนี้
ฮัลโหล test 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 ได้ยินไหม ดูดิสับลายดิ เข้ายัง
เข้าไลน์หนึ่ง
สับอีกลายนึง
ได้แล้วจ้า
เข้าไลน์เดียว โอเคครับได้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 
เห็นแล้วเห็นแล้วแม่ไม่เขียนขนมอะไรสักอย่าง เอง
มันไปตั้ง
안녕ได้ไหม
เสียงกล้องเสียงกล้องเลย
เสียงมันต้องอะไรเสียงจากไมค์
ใช่ไหมลอง
สัญญาณไป
อ๋อ ได้ได้ได้
เ
อ่านไป จุจุจุ
แต่เราพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนทักทายแฟนๆที่อินไซต์หน่อย
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัว
เงียบเลย
สวัสดีของจริง
รับบทอะไรบ้าง
เริ่มจากฝั่งนี้ สวัสดีครับ ผมติวเตอร์นะครับ รับบทเป็นปอปอนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนุนิวชวรินทร์ครับ รับบทเป็นน้านายครับ
สวัสดีค่ะ มิวนิกค่ะ รับบทเป็นแพตตี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเซย่าค่ะรับบทเป็นเลมอนเนดค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หยาค่ะ รับบทเป็นเจ๊หุยค่ะ
เจ๊หุย
สำหรับเรื่องนี้เนาะเรื่องราวเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงเล่าให้แฟนๆได้ฟังนิดนึง
เปลี่ยนบ้าง
ครับ หัวหน้าคนไหนดี
รองหัวหน้า
เจอเลยคนละครึ่งทางก็ได้อะ
โอเค โอเคคนละครับก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของน้านายซึ่งเป็นไอดอลครับกับแฟนคลับครับกับแฟนคลับทั้ง กี่คนนะสี่คนครับ จริงๆมีไอ้น้ำอีกคนนึงด้วยครับไอ้น้ำก็จะเป็นAR หรือว่าผู้ดูแลน้านายครับใช่จริงๆแก๊งเราจะมีทั้งหมด 6 คน ก็จะเป็นการเดินทางของ น้านายกับแก๊งนี่แหละครับ ซึ่งการเดินทางเขาก็จะมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่น้องนินครับ ซึ่งน้องนินเนี่ยเขาเป็น แฟนคลับอีกคนนึงในกลุ่มเหมือนกัน ซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายครับ ซึ่งการเดินทางเนี้ยก็ มีเป้าหมายเพื่ออยากจะทำให้ความฝันของน้องนินเป็นจริง ก็คือการที่น้องนินได้เจอน้านายครับ ใช่ระหว่างทางก็จะมีอะไรครับ
น่าส่งต่อ
ระหว่างทางการเดินทาง
ก็ระหว่างทางอ่ะเราก็จะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนว่ามันก็คงไม่ได้ราบรื่นแบบที่เราคาดหวังไว้แน่นอนแหละค่ะ เราเตรียมแผนกันไว้อย่างดีว่ามันจะต้องเป็นแบบ 1 2 3 4 แต่จริงๆแล้วเราก็จะมีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นระหว่างทางรวมถึงมีปัญหามีคอนฟ lict ของแต่ละคนที่ให้ร่วมลุ้นร่วมแก้ไขไปพร้อมกันด้วยค่ะ
เรียกว่าความสนุกครบรส
ครบรสแน่นอนค่ะ
เลยครับ
ตัวละครของแต่ละคนนะคะความยากความง่ายเป็นยังไงบ้างแบบทีละคนเลย
คือถ้าส่วนในส่วนของ character ค่ะ คือในวัยคือไม่ยากเลย เพราะว่าใกล้เคียงตัวเองมากๆ แต่สิ่งที่ยากที่สุดในเรื่องนี้ของพี่หยาก็คือ ในตัวละครเจ๊หุยเนี่ยเขาจะต้อง ก็คือเราเป็นแก๊ง เป็นแฟนดอมของ ศิลปินของไอดอลก็คือน้านายของ Secret Dream แต่ว่าในชีวิตจริงของพี่หยาพี่หยา ไม่เป็นแฟนดอมใครไม่มีใครเป็นไอดอลที่ไปติดตาม เพราะฉะนั้นมันเหมือนเริ่ม นับศูนย์เลยค่ะ จากศูนย์เริ่มทุกอย่างจากศูนย์เพื่อที่จะเรียนรู้ไปกับตัวละครแล้วก็ได้น้องๆอะค่ะ คอยช่วย support คอยช่วยบอกว่าเอาไอสิ่งนี้มันคืออะไร มันคืออาการหรือว่า action แบบไหน หรือมันคือสิ่งของอะไรหรือเป็นคำเรียกของอะไร เพราะฉะนั้น ได้น้องๆมาช่วยใน part นี้ก็ค่อนข้างอุ่นใจ จากที่คิดว่าค่อนข้างเป็นกังวลกลายเป็นว่าอ่ะก็กลายเป็นสนุกดีค่ะ
เรียกว่าต้องเรียนรู้ทั้งคำศัพท์ต่างๆที่จะแบบใช้ในการแบบเป็นแฟนดอม
ใช่ตอนเวิร์กช็อปยังมีแบบว่า ไอดอลหนึ่งเขาเรียกว่า
วิชา
วิชา101แบบว่าแฟนคลับ101เพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่าพฤติกรรมเอ้ยหรือว่าการกระทำหรือคำศัพท์ต่างๆที่ใช้เรียกอะไรเงี้ย มีคำอะไรบ้างแล้วหมายความว่ายังไงก็สนุกดีกลายเป็นว่าเปิดโลกเปิดอะไรหลายๆอย่างของเรามากๆที่เกี่ยวกับ ความเป็นแฟนคลับ เป็นแฟนดอมเป็นด้อมต่างๆอะไรเงี้ย อ่ะ
ของหนูนะคะก็คือเลมอนเนด ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะคะ <laughs> หนูก็เล่นเป็นตัวเองค่ะ
ก็จริง
มีความเป็นตัวเองสูง
ใช่หนูรู้สึกว่าแบบมันตรงกับหนู ซึ่งหนูก็แบบไม่ได้ปรับอะไรมาก มีปรับแบบว่าให้ เด็ก เด็กเล็กเอ้ยให้เด็กลงนิดนึง
อืม
อุ๊ยอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
ก็คือตรง character แบบ
ใช่ค่ะ อย่างกิฟอย่างงี้วันนี้ก็ตรงนะคะ
สีสัน
ค่ะก็ของหนูจริงๆอย่างที่หลายคนรู้ว่าเคยเป็นไอดอลมาก่อนอันนี้ก็คือค่อนข้างสลับบทบาทในการแบบมาเป็นแฟนคลับอย่างเต็มตัวซึ่งถ้าถามว่าตัว character เนี่ยก็ค่อนข้างตรงในความเป็น แพตตี้ที่มีความแบบเรียบร้อยมีความ perfect มีความวางแผนอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าในความของตัวละครที่เป็นแฟนคลับอันนี้ก็คือต้องไปทำการบ้านเพิ่มเติมที่ในความแบบเราอยากเข้าใจเขามากขึ้นว่าแบบเอ้ยทำไมเขาถึงชอบคนคนนึงได้มากขนาดนี้หรือว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะ support เราได้มากขนาดนี้เราเป็นกำลังใจให้เขายังไงเรารู้สึกไงกับเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
พอได้ลองแบบว่าเปลี่ยนมุมมองจากเมื่อก่อนเราเป็นไอดอลเนาะพอมาเล่นเรื่องนี้เราได้แบบในฐานะแฟนคลับมันเป็นยังไงบ้างคะเราได้เห็นอะไรบ้าง
โอ้โหมันทำให้เรารู้สึกแบบว่ารักเขามากกว่าเดิมอีกค่ะเพราะว่าแบบว่าเมื่อก่อนเราไม่เข้าใจว่าแบบเฮ้ยหนูเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเองทำไมพี่ๆถึงต้องแบบว่ารักเราขนาดนี้หรือว่า support เราเยอะขนาดนี้อะไรอย่างนี้ทุ่มเทให้กับเราเยอะขนาดนี้แต่พอเราได้ลองเป็นแฟนคลับเองเราก็รู้สึกว่าเออพอเรามีไอดอลที่แบบยึดเหนี่ยวจิตใจเราเรารู้สึกว่าเออเขาคือพลังในการทำให้เราแบบใช้ชีวิตต่อไปแต่ละวันหรือว่าทำให้แต่ละวันเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยล่ะคะ
ครับ
เป็นไอดอลเนาะ
ใช่ครับตอนนี้เป็นไอดอลครับจริงๆก็ มีส่วนที่ตรงกับชีวิตผมเหมือนกันครับเพราะว่าน้องนานายเขาจะมีแฟนคลับของเขาอยู่แล้วเป็นชาลาลาบี้ครับส่วนผมก็มีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนของตัวเองอยู่แล้วด้วยโซนๆแล้วก็นานานุครับใช่ก็แต่ว่า จริงๆก็มีทั้งความยากทั้งความง่ายครับความง่ายก็จะอยู่ที่ว่า น้านายกับผมก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้นครับแต่ว่าตัวของน้านายเนี่ยเขาจะมีปมบางอย่างที่ผมตัวนุนิวเองเนี่ยไม่ได้มีปมแบบนั้นครับจริงๆก็อาจจะต้องไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับปมตรงนั้นว่า เราจะทำยังไงดีเราจะ เข้าใจความรู้สึกของน้านายได้ยังไงจากปมตรงนั้นครับเพราะว่าเราไม่เคยได้มีประสบการณ์แบบนั้นมาก่อน อืมครับ
บอกว่าเป็นไอดอลก็ต้องแน่น ว่าเรื่องนี้ต้องมีร้องเพลง
มีครับมีครับซึ่งร้องไปแล้วด้วยครับเพลงประกอบซีรีส์ครับก็จะเป็นเพลงที่สมาชิกทั้ง4คนของ Secret Dream ก็ร้องด้วยกันด้วยครับใช่แล้วก็จะมีท่าเต้นด้วย มีเต้นด้วยครับจริงๆก็ต้องฝึกเต้นเหมือนกันว่าผมตัวผมเองจริงๆไม่ได้เต้นไม่ได้เป็นคนเต้นเก่งขนาดนั้นครับ
เรียกว่าแบบครบเลยแบบสูตรไอดอล
ก็พยายามเป็นไอดอลให้ได้ครบที่สุดเลยครับจริงๆก็ไม่ได้เป็นได้ดีขนาดนั้นหรอกครับ
อ่ะติวเตอร์ล่ะคะ
ครับผมก็มีทั้งความยากแล้วก็ความง่ายครับผมเพราะว่าปอปอเองก็มีสิ่งที่เหมือนแล้วก็แตกต่างจากผมครับอย่างปอปอเองก็จะมีน้านายเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตในการที่จะทำตามความฝันอย่างผมก็เหมือนกันนะครับก็คือมีไอดอลก็คือ เราอยากจะเป็นเหมือนเขาเป็นเหมือนแรงผลักดันในการที่เราจะไปอยู่ตรงจุดนั้นให้ได้อะไรประมาณนี้ครับผมก็รู้สึกว่าความยากน่าจะเป็นใน การแสดงมากกว่าครับเพราะว่ายังเป็นเรื่องที่สองของผมแล้วก็ค่อนข้างแตกต่างจากเรื่องแรกเหมือนกันครับผมแล้วก็ ในการอยู่กับกลุ่มผู้หญิงก็อาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับเพราะปกติผมอยู่กับผู้ชายตลอดเลยครับผมก็ใช้เวลาปรับตัวนิดนึงแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ <laughs> โอเคแล้ว
โอเคแล้วครับ
โอเคตอนปิดกล้องแล้ว
โอเค
เราเป็นแก๊ง
ไหนๆก็พูดถึงเรื่องแบบว่าการอยู่ด้วยกันแล้วบรรยากาศในกองนะคะเป็นยังไงบ้าง
อ๋ออาหารอร่อยครับผม happy กับการกินทุกคนครับโดยเฉพาะพี่ฝ้ายไม่ได้มาวันนี้ครับผม
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่ง food support มาให้พวกเรานะครับ
จริงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับส่งมาให้ตลอดเลยแทบทุกคิวเลยครับมันจะเป็นทั้ง
จริง
food support food truck ต่าง
คือกำลังใจในการทำงาน <laughs> ของพวกเราในแต่ละครั้งที่ไปกอง
เห็นแล้วชื่นใจมาก
First impression ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะแบบพอจะเล่าได้ไหมเอ่ยเจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
เพลง
ๆถ้าเจอกันครั้งแรกจริงๆน่าจะเป็นวันที่
อืม เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปถ้าแบบเจอกันครบเลยจะเป็นวันที่เวิร์กช็อปวันนั้นก็ ยังไม่ได้แบบ สนิทหรือว่ารู้จักกันขนาดนั้นครับว่าเป็นวันแรกๆเนาะก็
ใช่
แต่จริงๆทุกคนก็น่ารักตั้งแต่วันนั้นแล้วครับทุกคนมีพลังบวก มีแบบ อยู่ด้วยแล้วไม่ได้รู้สึกมืดมน
ไม่รู้สึก
รู้สึกเหมือนเป็นดอกไม
จริงๆรู้สึก้ว่าสนิทกันได้เร็วเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆเราเวิร์กช็อปกันแค่แบบสองสามครั้งเองแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่
ต่อบทกันได้แบบโบบาแล้วก็อยู่กองก็แบบสนุกสนานมีพี่ๆคนอื่นที่ไม่ได้มาด้วยวง Secret Dream ก็จะเป็นแบบพี่ลอตเต
อืม้ พี่ก้าวหน้าแล้วก็มีไตเติ้ล
พี่ก็ได้ไปไตเติ้ล ใช่แล้วก็มีแก๊งสามสาวอีกคือเรื่องนี้แบบนักแสดงแบบเป็นแก๊งเยอะมาก
ใช่แก๊ง เยอะ เป็นแก๊งเลย
อย่างพี่ยาล่ะคะ ยังไงบ้างอยู่กับ
เหมือนอยู่กับลูกอะค่ะ เหมือนอันจริงๆตัวเองยังไม่มีครอบครัวนะคะก็ยังไม่มีลูกแต่ว่าในบทเนี่ยคือเราต้องมีลูกเนาะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่มันตลอดเวลาเพราะอยู่ก็วงการนี้มานาน ก็น้องๆเนี่ยก็เลยเหมือนลูกนั่นแหละก็เลยแบบ ความรู้สึกว่าพออยู่ใกล้ๆแล้วมันเป็นทั้งเราก็เลยเป็นทั้งเหมือนทั้งแม่ เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครูเป็นที่ให้ปรึกษาทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยรวมๆก็คืออย่างที่พูดตะกี้เคยพูดแล้วว่าการมาอยู่ที่กองมันมีพลังงานที่ดีก็คือโดยน้องๆเนี่ยมีพลังงานของความเป็น หนุ่มสาวที่ มันโชติช่วงมันโพยพุ่งตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเก็บเกี่ยวพลังงานเนี้ยแบบ ดีจังเลยอ่ะมันดูสดชื่นอ่ะเหมือนที่นุ้นนิวบอกว่า มันดูไม่หม่นหมอง <laughs> มันดูไม่หม่นหมองใช่แบบมันดูเฟรชตลอดเวลาแม้กระทั่ง การทำงานเราก็รู้สึกสนุกสนานเรื่องกินเรายิ่งแบบ
เราเต็มที่ค่ะ
เราเต็มที่แล้วก็ว่า ทำงานหนักเราก็ต้องกินให้หนัก
ค่ะตอนนี้ก็แบบว่า พอทุกคนแบบว่าตอนนี้ได้เห็น teaser เห็นอะไรไปเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอได้เห็นหลังจากที่เราแบบถ่ายทำกันมา
ก็เอาจริงๆคือรู้สึกพอเห็น คือเราไม่รู้ว่า พอถึงเวลา ซีรีส์นี้มัน on air หรือ trailer มันจะออกเป็นยังไงวันแรกที่เห็นนี่คือแบบ เฮ้ยดีจังมันดูสนุกเนอะมันดูแบบ คนดูน่าจะเปิดใจรับซีรีส์ภารกิจลับฉบับแฟนดอมโดยที่แบบ ไม่เขาเรียกว่าไม่ฝืนใจที่ต้องเปิดเพราะว่ามันสนุกหมด trailer มันเล่ามันครบทุกอย่าง แต่ว่านั่นคือแบบในระดับที่แบบว่าแตะ เรื่องแค่ผิวๆนะ
มาก
ยังแบบมันมีแบบว่า
อย่างรักลึก
โอ้ยอีกเยอะ
ไปอีกไปอีกไปอีก
ไม่ใช่ลากเดียวเป็นโห10ลากอ่ะ10ความลึกแบบมิติของตัวละครหรือการเดินทางหรือปัญหาหรือคอนฟ lict หัวเพราะเรามี10 EP น่ะไล่ไปนะแล้วแต่ละ EP มันก็จะมีมิติที่มันลงลึกของแต่ละคนลงไปอีก
เรียกว่าเรื่องนี้มันจะทำให้แบบคนเข้าใจในแบบว่าคนที่เป็นแฟนคลับในมุมมองของแฟนคลับไปด้วย
ใช่ก็เอาจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับตัวพี่หยาเองคือพี่หยาไม่ได้เป็นแฟนคลับของใคร แต่พอพี่หยาได้มาเล่นอ่ะเป็นผู้เล่นในส่วนหนึ่งแต่พอมาดูตัว trailer แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า คนที่แม้กระทั่งเป็นแฟนคลับใครอยู่แล้วหรือแม้ไม่ได้เป็นแฟนคลับใครอยู่แล้วดูแล้วจะมีมิติในการรับชมเรื่องนี้ที่แตกต่างกันแต่ปลายทางคือไปเรื่องเดียวกัน คือ ทุกอย่างมีสองด้าน ทั้งด้านที่สว่างด้านที่มืด เรื่องนี้พูดถึงและแตะต้องมันในมุมที่ ที่พูดถึงได้แล้วเป็นที่ยอมรับ และเป็นที่เข้าใจ ไม่ใช่ว่าเทไปด้านที่แบบว่าเฮ้ยอวยจนเกินไปและก็ไม่ใช่ลงลึกไปจนกระทั่งถึงหรือไปพูดด้าน dark จนสุด มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางที่กำลังกลมกล่อมและพอดี
นิวล่ะคะเรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องแบบ เข้าใจแฟนคลับมากขึ้น
ก็ ถ้าดูตามบทก็มีความ รู้สึกว่า จริงๆทุกวันนี้ก็แฟนคลับก็น่ารักอยู่แล้ววันนี้เลือกครับเพราะว่าลาลาบี้ก็น่ารักกับน้านายมากๆเลยแต่ว่าก็จะ บางทีบทของน้านายก็รู้สึกว่าก็ทำให้เราฉุกคิดได้เหมือนกันว่าจริงๆแล้ว จริง <laughs> จริงๆแล้วเรายัง ทุกคนอะดีกับเรามากๆเลยใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจในตัวเองเหมือนกันว่าเราอะดีพอสำหรับความรักที่ทุกคนมอบให้เราไหมครับตรงเนี้ยก็ เป็นจุดหนึ่งที่
อย่าร้องนะ อย่าร้อง
ในเรื่องร้องครับแต่ว่า
ในเรื่องเรา
นูนิวไม่ร้องครับ
<laughs> น้องนิวไม่เราโอเคน้องนิวเก่งมาก
นูนิวไม่ร้อง
นิวเก่ง
ใช่คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ว่าจะศิลปินท่านอื่นๆอาจจะมีฉุกคิดขึ้นมาได้บ้างเหมือนกันครับเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรา perfect ไปซะทุกอย่างแต่ว่าทุกคนดีกับเรามากๆเลย ตรงเนี้ย ก็ทำให้เราแอบคิดเหมือนกันครับ
ตอนนี้แฟนคลับในไลฟ์บอกว่าเก่งแล้ว
อืม
ตัวละครนั้นน่ะอาจจะเป็นตัวที่แบบว่าบอกอีกมุมนึงที่คนที่เป็นนักแสดงหรือไอดอลจริงๆอาจจะไม่ได้แบบมีโอกาสออกมาพูดแต่ว่าก็คือแบบถ่ายทอดมาแบบ
ใช่ถ่ายทอดให้
ผ่านตัวละครนั้นนะแล้วหนูว่าแบบแฟนคลับแต่ละคนก็คือเหมือนแบบเหมือนเป็นตัวแทนแฟนคลับแต่ละกลุ่ม
อืม
อืม
ละกันเหมือนแบบพี่หยาก็เหมือนเจ๊หุยก็เหมือนเป็นแฟนคลับที่แบบตัวแทนแฟนคลับที่เป็นมัมหมี่
มัมหมี
เราก็ดูเป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบในแบบที่อ่ะมีการเขียน fic ซึ่งก็เป็น แฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบหลายๆคนก็อินในเรื่องนี้อะไรอย่างนี้ค่ะหรือว่าแบบเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
อ่ะฝั่งปีเตอร์บ้างเราได้อะไรจากแบบว่าตัวละครนี้บ้าง
โอ้ก็ได้เยอะเลยเพราะว่าต้องบอกเลยว่า ปอปอก่อนที่จะมาเจอน้านายคือเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่ไม่เอาอะไรเลยก็คือ เคยมีความคิดที่จะหลงผิดทำแบบสิ่งผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้เลยแต่หลังจากที่เจอน้านายปุ๊บก็ทำให้ปอปอมีความฝันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเป็นคนที่สู้ชีวิตมากก็คือมาขับไรเดอร์ส่งอาหาร แล้วก็สู้ชีวิตทำให้เหมือน มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายเหมือนเดิมใช่ก็เกือบไปแล้วครับผมก็ รู้สึกว่าปอปอเป็นคนที่พยายามมาก แม้จะเจอแบบอุปสรรคอะไรก็ตามเขาก็สามารถผ่านไปได้ด้วยดีครับผม
ใกล้ on air แล้วเนาะ5 พฤษภานี้
อืม
ขอน้องเจย่าแล้วกัน สามคำ สามคำแบบเชิญชวนแฟนๆมาดูหน่อยเพราะอะไรต้อง
สามคำ
ค่ะ
ดูเรื่องนี้
เพราะ <coughs> เอ้ยไม่นับนะคะเพราะ
เพราะไม่นับ
ครบรถมากเอ๊ะ
อืมครบรสจริงๆค่ะ
ชอบรถมาก
สุดท้ายขอตัวแทนก็ได้ค่ะแบบฝากแฟนๆหน่อย5พฤษภาแฟนๆจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
ค่ะก็ขอฝากซีรีส์เรื่องภารกิจลับฉบับแฟนดอมนะคะ Mission Fan Possible ที่จะ on air ตอนแรกวันที่ 5 พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ ทางช่อง True ID เวลา 2 ทุ่มนะคะ ก็อยากจะฝากละกันเพราะว่าจริงๆ มันเป็นเรื่องราวที่ครบรสจริงๆ ใครไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ ไม่ว่าจะเป็นไอดอลหรือเป็นใครก็ตามสามารถดูได้หมดเลย เป็นหนัง feel good ที่เป็นภาพเป็นซีรีส์ feel good ที่แบบดูได้ทั้งครอบครัวจริงๆ แล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีหลายประเด็นหลายเรื่องราวที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละมัน touch กับตัวฉันมาก ซึ่งแบบน่าจะตรงกับใครหลายๆคนก็ฝากด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ครับ
บ๊ายบายแฟนๆหน่อย เดินสายกันทั้งวันเลยเนอะ อ่ะเดี๋ยวเอาไมค์คืนเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะคะ